สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ต้อกับทุกมากะสิเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้าหลังเลิกงานฟ้าครึมๆเนาะค่ะพากันเข้าป่าหาเห็ดอยู่คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องค่ะแต่ว่า
Direkt ifrån jobbet.
โอ้ดีแรกโอ้โอ้โอ้ตกหลุมตกหลุม <laughs> เลิกจากงานเข้าป่าดีโดยตรงเลยค่ะพนาสุทุมัดมาครับไปค่ะเข้าป่าน้ำกันกับต้อทุมัดกะสิไปอีกจุดหนึ่งจ้านะคะสามีต้อกะสิไปข้างหน้าแล้วสิไปหาเบิ่งเห็ดคันตะแลนเนาะค่ะส่วนต้อสิไปหาเห็ดทัดจ้าลงมาน้ำหนีน้ำกันกับต้อจ้ะต้อเพิ่นส่งต้อไปป่านี่พาทุกคนเข้าป่าน้ำกันกับต้อเนาะจ้ามีตอนเลิกงานมากันฟ้าแจ้งแจ้งมีฮอดแดดดิจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาฮอดบ้านฟ้ามืดเนาะค่ะฟ้ามืดแล้วไปเข้าป่าหาเห็ดเจ็ดน้ำกันจ้ามานี่ค่ะค่ะเก็บเอาในนี่แล้วเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยเห็ดอันอากาศมันลมค่ะพี่น้องเบิ่งจ้ะมันลมบ่อยๆเห็ดมันก็เตรียมตัวแห้งเนาะจ้ะเห็ดเตรียมตัวแห้งให้เราแล้วพี่จะหลายอยู่แต่ว่า <laughs> กอดกันอมอมแอมกอดกันลมอมแลมแอมอยู่มันลมเลยพี่น้องพอตะลมแล้วอันเห็ดเห็ดตัวนี้กันถือลมบ่ได้เลยดิมันบ่กะมันบ่ชอบอากาศแห้งเนาะค่ะไม่ชอบลมไม่ชอบแดดเห็ดตัวนี้จ้ะเขาสิชอบแบบอ่าชื้นๆเปียกๆเนาะค่ะมานี่ค่ะส่วนทูมัดก็แยกจะไปหาเบิ้งเห็ดเหลืองเนาะค่ะถ้าเอาไปขายไกลๆสั้นค่ะได้เห็ดเหลืองหลายสั้นดีดิพี่น้องเพราะว่ามันคุ้มค่าน้ำมันรถจ้ะโลหนึ่งก็หลายตังค์โลละแปดร้อยคูณเนาะค่ะกอดกอดกันต้องยองแตงแยงคือจังดอกไม้ไหมคือห่อขนมหมกนะจ๊ะพี่น้องอยู่ก่อนนี่จ้ะตรงสามีต่อไปเก็บเห็ดเหลืองนะเห็ดอันเห็ดทัดกระหลายทะดิพี่น้องเห็ดทัดออกหลายทะดิมองหันนะ เห็ดถึกลมยังได้มากรอบแท้พี่น้อง จับนิดจับน้อยดอกกับขาหักออกจากกันนะคะ ก็เป็นสายอยู่เนาะ แต่ว่าก็สิ เอฟซี ก็สิเห็นยากจักหน่อยเนาะจ้ะ ดอกใหญ่ๆเก็บมวนๆคือเก่าจ้ะ นี่พี่น้องมาจกเอานางสีน้ำกันกับต่อจ้ะ จกเอาแบบนี้ เห็นไหม ไปตัดขาอยู่บ้านคือเก่า มื้อนั้นต่อนางตัดขากับทุมัดสามตา แต่ว่าต่อบ่ได้อัดคลิปดอกค่ะ แต่ว่าตอนพากันนั่งตัดกันสองคนผัวเมีย คุยกันไป ฟังหมอลำไปนำนะจ๊ะ ฟังหมอลำปอฉลาดน้อย กับอังคณา <laughs> ฟังหมอลำรุ่นเก่า พุ่นค่ะ มันเป็นคลองเป็นคลองไปพุ่นเต็มอยู่ อยู่ใต้ไม้เลยจ้ะพี่น้องพี่ เต็มอยู่ ต้องงัดให้เบิ่ง คนมาเก็บเห็ดนี่เบิดเบิดฤดูการเก็บเห็ดแล้วก็ยังเก็บอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อืมหาวิธีไปจนได้แหละ เห็ดมันยังดียังงามอยู่ พาทุกคนหาจกเอาน้ำปลานี่เนาะจ้ะ หาจกเอาน้ำปลามันหลายอยู่ ใบเอ็น บลูเบอรี่มันโลนลงซะแล้วมันก็ได้ เดี๋ยวเห็นเห็ดเป็นเส้นเป็นสายไปเนาะจ้ะ อุ้ยขาขาดดอกขาด ว่าสิบ่รีบก็รีบคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ อยากได้หลาย เอฟ ซี ก็บอกต่ออยู่ว่าอัดคลิปไว้หลายๆเด้อเก็บเห็ดนี่ว่า ถ้าคลิปอื่นนี่คนบ่ค่อยเบิ่งดีว่าคันคลิปเก็บเห็ดนี่คนเบิ่งก็พอได้ ยอดวิวอยู่เนาะค่ะแต่ว่าคลิปอื่นนี่ ยอดสิถึงพันก็สิบ่มีเนาะค่ะสี่ร้อยห้าร้อยสองร้อยสามร้อย ก็สิได้อยู่พอส่ำนี้แต่ว่าก็ คือว่าล่ะจ้ะพี่น้อง แม่นอัดไว้หลายๆก็คือเก่าล่ะค่ะคันเบิด คันมันเลยหน้าเห็ดแล้วมันเบิ่งมันก็บ่ม่วนนะคะ คันมันเลยหน้าเห็ดแล้วเราเอาไปลงสิมันก็บ่ม่วนดอกค่ะแต่ว่ากับ แต่ว่ากับมันก็อัดไว้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อก็เอาลงแบบ จังซี่ล่ะได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นน่ะเนาะค่ะ ต่อก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำนะคะ ดีคือกันเนาะพี่น้องคุยกับ เอฟ ซี ก็ได้ความรู้หลายอย่างจากที่ต่อกลายเป็นคนถ้ำเนาะค่ะ พี่น้องฮู้บ่ว่าคนถ้ำคนดูในกะลาเนาะจ้ะ บ่ฮู้จักหยังเพราะแต่มาเฮ็ดจุดนี้ต่อก็ได้เรียนรู้นำจุดนี้นำ เอฟ ซี แนะนำแน่ความคิดความอ่านหลายๆอย่างที่แนะนำกันหลายๆด้านเนาะค่ะก็บ่แม่นมีแต่ชื่นชมเนาะค่ะ อ่าติชมก็มีค่ะ แต่แบบว่าคำว่าติชมนี่ก็คือเป็นความรู้นะคะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า อ่า ต้อบ่ได้ว่า เอฟ ซี ว่าต้อเด้อค่ะ แต่ว่าคำว่าติชมก็คือแบบว่า ถ้ามีแต่ชมอย่างเดียว เฮาก็บ่ฮู้ของผิด ข้อผิดพลาดเนาะค่ะ ก็มีมั่ง ชมมั่ง ติมั่ง มันก็ได้รสชาติดีอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ย เก็บมาได้ก็ขาขาดกับดอก ดอกกับขาดออกจากกันนี่พี่น้องเบิ่งแน่ บ่ม่วนเลย มันก็หลาย แต่ว่ามันแฮ่งซ้อนจั่งซี้บ่ถนัด เก็บมันอยู่นี่ล่ะ เก็บจนกว่าน้ำแข็งสิลง สามีต้อก็พาต้อเก็บอยู่คือเก่าล่ะ เพิ่นก็มักย่างป่าเล่นป่า ถึงสิ ตอนนี้ก็ยังได้ขายไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ แค่โรงงานที่เฒ่าแก่เพิ่นมาฮับอยู่บ้านเพิ่นปิดซื่อๆเนาะค่ะ แต่ทางไกลก็ยังได้เก็บอยู่ ถ้าเฮาขยันเฮาก็หาเก็บขายได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เก็บเอาไปขายได้ แต่ว่าเฮาต้องได้หลายๆ ต้องได้ค่ารถนะ ค่ารถไปกลับก็สามร้อยแล้วเนาะค่ะทุกคนค่ะ เอ้ย ได้แต่ดอกมุ่นเอเล่เบิดเลย ขอโทษเด้อ เอฟ ซี ที่ต้อเก็บเห็ดบ่งามคักจ้ะ เบิ่งค่ะเพิ่นอยู่ใต้งาไม้นี่แล้วจ้ะ เป็นหลืบอยู่ต้อบ่ต้อก็ต้องเอาจกเอาเบิดละค่ะพี่น้อง บ่ปล่อยไว้ดอกค่ะ <laughs> มาเจอแบบนี้ก็ ถือว่าหลายแล้วเนาะค่ะ ถึงสิจกเอายากจักหน่อย จกเอายากก็จกเอา มันหลาย มันบ่มีหนามคือจังหนามแมวดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหนามมีหยังคือบ้านเฮาดอก พี่จ้ะ แค่งาไม้เพิ่นตัดงาไม้ซื่อๆจกเอาโลด มีเวลานั่งตัดขากับช่วงนี้แหละค่ะนั่งตัดขาเห็ด เพราะว่ามันเก็บบ่ได้มือละหลายเนาะค่ะเก็บได้มือละกะตา กลับไปก็ไปนั่งตัดขาไว้เนาะค่ะ มื้อนี้ต้อโชคดีขนาดเลยค่ะพี่น้อง โชคดี ไปทำงานบ้าน ทำงานบ้านต้อไปเห็นเห็ดอัน โทษทีนะ ต้อไปเห็นเห็ดอันนั่นแหม แถวบ้านต้อมันบ่มี หาจังไดก็บ่มี ต้อเพิ่งไปเห็นนั่นแหละค่ะ เห็น เห็นเห็ดอ่า อะไร เห็ดถั่ว เห็ดถั่วที่เขาคนไทยเขาเอิ้นเห็ดถั่วเนาะค่ะ แต่ภาษาสวีเดนต้อก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ ต้อเพิ่งไปเห็น เห็นกับตา <laughs> เป็นของ เป็นเห็นสดๆกับตา แต่เก่าเห็นแต่อยู่ในคลิปเพิ่นอยากเห็น อยากเห็น วันนี้ก็เลยไปเห็นสดๆเลยเนาะค่ะ เห็นกับตาเราเห็ดถั่วเนาะค่ะ นอกจากคักแล้วมันเนี่ย เห็ดตัว เห็ดถั่วหน้าตาสดๆมันเป็นยังไง พี่น้อง มันหลายอยู่เด้ มันเต็มอยู่แต่ว่ามันจกเอายากจักหน่อยเนาะจ้ะกะ รุ่นจกไปน้ำต้อนี่ล่ะ จับแห้งบ่ได้พี่น้องมันกรอบ เห็ดมันถือความหนาวความร้อนถือฝนแล้วมันก็แห้งถือมันอากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายมันเลยกรอบนะจ๊ะ ดูเห็ดค่ะทุกคน ขาวงอกเบิดอโลด โอ้ยแบบนี้ตากแห้งง่ายไว้เพราะเป็นหยังพี่น้อง มันบ่เปียกเนาะค่ะ เอาไปไว้ในบ้านคืนเดียวก็แห้ง สองคืนก็แห้งเนาะจ้ะแบบเนี้ย มันบ่ได้อมน้ำ นี่ค่ะ ได้แน่แล้วล่ะค่ะ ได้ใกล้เต็มตาแล้วพี่น้อง จะม่วนบ่ม่วนพี่ม่วนพี่น้องก็ม่วนเอาโลดเด้อมื้อเนี่ย สอดใต้ดอกบ่ได้ดอกเด้อค่ะ เพราะว่าเห็ดมันกรอบมันแตก ต้องจับดึงขาสิเนาะจ้ะ เป็นเส้นเป็นสายอยู่แต่ว่า เอฟ ซี ก็สิบ่ค่อยเหลียวเห็นดอกเนาะ มันมันมันสีเดียวกันกับใบไม้ ได้ไต้ไฟแล้วจ้ะมันเนี่ย ได้ไต้แสงไฟแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเก็บเห็ดบ่ทันได้ได้พอนั่นนั่นตอนอยู่ เก็บเห็ดทันได้พอตอนนั้นมืดแล้วพี่น้อง นี่แหละเหตุผลที่เอ่อคนเซาเก็บเห็ดเนาะค่ะแล้วก็ร้านเซาซื้อก็บ่มีคนเก็บเพราะว่ามันมืดไวจ้ะ คนที่เพิ่นทำงานเพิ่นก็แล่นเข้าป่าเก็บเห็ดก็บ่พอทันได้ได้มันก็ค่ำแล้วเนาะค่ะ คันเป็นตอนหน้าร้อนมันก็พอได้อยู่ แต่ตอนนี้ได้เห็ดนิดเดียวก็แบบค่ำแล้ว เห็ดกระดอกให้ดอกงามแฮงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย โอเคเนาะค่ะคลิปนี้ตอนนี้ต่อเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ต่อสิหยุมเห็ดจักข้าวก่อนเนาะค่ะพี่น้องมานี่ค่ะ ให้มันได้เต็มจักอีกจักตาก่อนเนาะจ้าต่อสิหยุม ก็ขอให้ เอฟ ซี ม้วนๆไปนำต่อเนาะค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะบัดนี้ต้อก็สินั่งตัดขาเห็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัดขาเห็ดก่อนจ้าบัดนี้จ้า